เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็นี้นะครับเรากลับมาในเกม BlockManGo อีกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่น SurvivalGame นั่นเองหรือว่ามินิเกมที่ว่าเอาชีวิตให้รอดนั่นเองซึ่งมินิเกมไว้เนี่ยก็คือว่ามันจะมีกล่องอยู่ตรงกลางนะครับก็คือว่าเราจะต้องเอาของตรงกลางเนี่ยแล้วก็เอาของตรงกลางเนี่ยมาสู้กันให้รอดนั่นเองเนาะใครที่เอาชีวิตรอดให้อยู่ให้รอดที่เป็นคนสุดท้ายเนี่ยคือจะชนะเองเนาะแต่มินิเกมไว้เนี่ยคือว่ามันไม่สามารถเป็นทีมเดียวกับบอยได้ดิคือมันต้องเล่นโซโล่อะบอยทำไงดีอะบอย
ก็ดูแลตัวเองดีๆละกัน
เอางั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเป็นทีมเดียวกันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะไม่ถือว่าโกงเนาะ
ไม่มึงกากเกินมึงต้องให้กูช่วย
เอา <laughs> งั้นถือว่าตอนแรกเราก็เป็นพวกเดียวก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนท้ายเราเข้าไปสู้กัน <laughs> ไม่ถือว่าโกงเนาะ
โกง
อ้าวเผื่อใครไม่รู้นะครับมันไม่ได้มีกล่องแค่ตรงกลางเนาะแต่ว่าทั่ว map เนี่ยมันจะมีกล่องทั่ว map ไปเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกม BlockManGo นะครับก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับใต้คลิปนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนาะหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือโค้ดลับนั่นเองก็สามารถดูได้ผ่านทางใต้คลิปผมเลยนะครับหรือจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยมาครับเข้าไปในเกมแล้วมาบอยเราเป็นทีมเดียวก่อนแล้วอย่าเพิ่งตีกันนะจำไว้นะมาเถอะเลยมาเถอะเลยมาเถอะกันมาเถอะกันไอ้บอยอย่าลืมนะอย่าตีกันเฮ้ยเอา
อันนี้รอให้ครบอีก10 วิ
อ๋อเอาเฮ้ยบอยเป็นคนลงไปในน้ำแล้วดูดิขวามือมึงอ่ะ
เดี๋ยวมันก็วาร์ปมา
เฮ้ย เอาเฮ้ยดูดิไอรอนแมนเหรอมันว่ายน้ำอยู่อ่ะ
เฮ้ยอย่าโลกดิมึงอย่าโลกดิ
เฮ้ยเขาโกงเขาลงน้ำได้ก่อนอ่ะอ่ะเราต้องลงไปตรงไปโบโบให้ได้เฮ้ย เฮ้ยเร็วเฮ้ยไอ้ขอดาบขอดาบดาบมากองว่าวนี่ก่อนดิเฮ้ยไอ้กูได้ขวานมาได้ก่อนได้ก่อนโอเคใส่เสื้ออาหารเนี่ยจำเป็นมากเลยผมบอกเลยโอเค ใส่กอทองดีกว่าทุกคนโอเคบอยมีกอเหล็กยังบอยมีกอเหล็กยังเอารองเท้าไหมบอย
มี
แม่รองเท้าใช่ไหมบอยอยู่ไหนบอยบอยบอยไอ้บอยอยู่ไหนโอเคอยู่นี่เอารองเท้าไหมบอย ฮะอ่ะต่อไปแล้วบอยรองเท้าเก็บไปดิโอเคโอเค
เอา
อ่ะใส่ขอบคุณมากไอ้บอยลงตัวลงตัว
ลุมคนที่ใกล้ถึงขึ้นเดี๋ยวมาได้ของ
เออ โอเคโอเคไอ้บอยเอาไอ้คนนี้ก่อนที่เปิดกล่องเฮ้ยกลัวกลัวกลัวกูไงกลัวคนนี้เองโอ้โหไอ้บอยมาล้างกู ไอ้บอยอุ้ยว้ายไอ้บอยอย่าตีกูมึงตีกูไอ้นี่ดิอ่ะไอ้บอยมีหัวไหมฮะ
เฮ้ยนี่มึงนี่หว่า ไม่มี
อ๋ออ่ะเอาหัวไปบอยบอยนี่หัว
เอามีมึงโน้มึงยาวจากกูมีแล้ว
อ้าว อ๋ออ่ะตอนนี้กูขาดแค่เสื้อโอ้โหเหมือนว่าโกงไปไม่ได้ไม่โกงหรอกมั้ง
กูโยนเสื้อแล้วกูโยนเสื้อแล้ว
อ่ะผมขาดเสื้ออุ้ยขอบคุณนะ <laughs> เราเป็นทีมเดียวกัน <laughs> อันนี้กางเกงเขาขอบคุณนะแต่บัลหลังไม่ต้อง <laughs> ของมึงเยอะเหลือเกินแล้วเนี่ย
เอาไป
<laughs> ฮะอุ้ยเสื้อเกาะโอ้โหแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาสู้กันอยู่ดี <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วว่าอาหารจะเป็นมากอุ้ยอันนี้หนังสดเหรอ
เยี่ยม
อ่ะ
เยี่ยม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 
กินก่อน อุ้ยกินแล้วเพิ่มเยอะมากไปตรงกลางไหมตรงกลางเขาอยู่หมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้วของกลางไม่น่าเหลือแล้ว
ไม่หมายถึงว่าคนน่ะได้เสียงตีกันแถวเนี้ยเฮ้ยนั่นไง
โอ้มัน หนึ่ง
ข้างบนเฮ้ยเขาเห็นเราไปที่แล้ววะไม่เห็นหรอมั้งเฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการเลยคนนี้กูขอโซโล่ว้ายไอ้บอยมึงตีกูทำไมไอ้บอย
กูใช้มือเปล่า
อ๋อมันเจ็บเหมือนกันไหมล่ะอุ้ยอ่ะเดี๋ยวกูจัดการเองมึงดูกูนะกูโซโล่โลโลได้ปะเออว่าไงเพื่อน
ตกตายหาให้เขาดู
อ้าว <laughs> เขาว่าตกตายนะไม่ใช่กู โอ้โหเฮ้ยบอยข้างหน้าอ้าวนั่นน่ะบอยข้างหน้าลูกทิศ 120ไป
ไปดิ
ทิศ120โอ้ยไอ้บอยมันตีกูจังเลยนะนั่นหนึ่งหนึ่งกับกูเดี๋ยวมึง
กูบูทไงไปไวขึ้น
อ๋อเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกับกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อน เฮ้ยบอยข้างบนเขาโอ้โหสี่ตัวโอ้ยอ่ะ
เนาะ
เอ้ามึงจะโดดลงนะแต่มึงโดดตกเหวตาย กูจะด่ามึงยังไงดีเนี่ย โอ้โหอ่ะเฮ้ยดาบ อ่ะเป็นมึงบอยกูเปลี่ยนดาบก่อนดาบเร็วขวานทอง
นี่ทำไมไอ้นี่มันยิงอ่ะมึงตีได้ปะ
อ่ะ อันนี้อะไรฮะแป๊บนึง
เนี่ยละ
บอยระวังนะ กูจัดการคนนี้ก่อนเฮ้ยคนนี้เขาไม่มีของอะไรเลยเป็นชุดเกราะเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะเขาเป็นตัวธรรมดาเพื่อนว่าไงอ่ะผมต่อให้เอานี้มันฝรั่งเอ้ยไม่ใช่มันฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรนะไอเนี้ยไอ อ่ะไม่รู้มันชื่อไม่รู้มันชื่อว่าอะไรอ่ะเอาเรียบร้อยตาย <laughs> ได้กี่คิวว่าเราว่าไงบอยได้ไหมฮะ
กำลังขึ้นไปฆ่าคนวันนี้
โอเคคนคนนี้
ตายแล้ว
<laughs> ไม่ยังมีคนด้านบนได้ไหนเห็นไหมน่ะเขากำลังอยู่ข้างบนนั่นน่ะเห็นไหม
กู
ไม่มันมีคนนึงนั่นน่ะเห็นไหมเดินอยู่อ่ะเห็นไหมเห็นยัง
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นยังข้างหน้ามึงอ่ะตรงไตนี่เห็นยังบอยนั่นน่ะ เห็นยัง
อ๋อเนี่ยนะ
โอ้ยเออนั่นน่ะแล้วจะขึ้นไปไงวะ
ลงทางอื่นทางนี้ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยว อ๋อว้ายอุ้ยไอ้บอยจะบอกสิวะ อุ้ยบอยเข้ามาแล้วบอยเฮ้ยไอ้บอยระวังอุ้ยโอ้โหเสียวอันตรายอันตรายโอ้ยอันตรายเฮ้ยไอ้บอยระวังเฮ้ยเฮ้ยกูเจอทางขึ้นแล้วบอยไอ้บอยเฮ้ย
มันตกแล้ว
เฮ้ยตกน้ำไม่ได้ตกเหว โอ้ย โหจังหวะนี้ครับตูตี โห
ตาย
เรียบร้อยพี่บอยของเราโคตรเก่งเลยฆ่าสวนที่เป็นแฟนผมอ้ายเหลือ4 คนแล้วครับจังหวะนี้
เหลือ3 คนแล้วนะเหลือแค่คนเดียวตอนนี้
อ่ะอันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ ได้ใช้สักอย่างเลยกูขอก่อนให้มีประโยชน์ได้ไหมเนี่ยเราจะหายคนนึงที่ไหนวะต้องมองชื่อดีๆบอยคือเขาจะมีชื่อขึ้นอยู่อ่ะ
กูจะละกูจะเล่นแม่งให้หนัก
เฮ้ยรอด้วยไอ้นี่ฆ่าไม่รอเลย เอ้ยไอ้บอลมันไม่ฆ่าทุกคนโอ้โห โอ้โหก็ตายแล้ว
ร้อยเลยมึงก็กูละ
ต่อไปศึกผมกับบอยสินะ โอ้โห ศึกเรากับบอยใครจะแพ้ใครชนะกันนะมาโอ้โหโกงอ่ะ มึงเอางี้เราใส่ก่อเหล็กก็ให้ครบเซตเลยห้ามใส่ก่อทองเพราะก่อทองมันดีกว่ามาแล้วก็ดาบเหล็กนะมีดาบเหล็กใช่ไหม
ไม่มี
อ้าวมีดาบหินไหม
ไม่มี
อ้าวมีดาบไม้ไหม
มี
อ่ะงั้นเอามีขวานทองไหมอ่ะใช้ขวานทองดีกว่าอ่ะดอกขวานทองกันแล้ว
มา
โอ้ยกูจะโดนน้องด่าไปเลยมาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาพร้อมแล้วลุยเลยเฮ้ยสุดท้ายชนะ มึงเก่งแล้วเหรอเดินอ้อมไอ้
นี่แหละนี่แหละ
ไอ้
นี่แหละ
ไอ้ ไอ้
เอาอย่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 าทีอย่า
ไอ้ไอ้
อย่าอย่า
ไอ้มันอ้าเย้ไปไปกาก เก่งแต่กับคนอื่นกูไม่ตอรี่เย้
อะไรวะตีไม่โดนเลย
โอ้โหผมจะได้ยังไงหนึ่งโอ้โห วิมันมากเลยเฉยพวกเกมโอ้โหมันว่ะอุ้ยเห็นบอยค่าเย็นมาที่สองที่หนึ่งเฉยเลยอ่ะเฮ้ยอีกตามันว่ะแต่ว่าตานี้เอางี้ดีกว่าบอยงั้นตานี้เราลองไม่เป็นมิตรกันดีกว่าไหมเราลองแยกกันดูดีกว่ามาเดี๋ยวทุกคนบอกเราโกงไปมางั้นตานี้เราลองแยกกันสักพักกันดูเนาะ <laughs> เราลองแบบไปแบบที่ที่แบบไม่ติดกันดูเนาะ <laughs> เอางี้ไหมฮะ
มึงกำลังหาเรื่องให้ตัวเองดูกากนะสิ
เอา ก็แบบเดี๋ยวแบบมีคนด่าโกงอ่ะแล้วเราจะลองติดตัวเหมือนเดิมเหรอฮะ
ไม่ไปไกลกูเลยไป
อ่ะไปก็ได้อ่ะงั้นเราไปเราแยกกันดีกว่า
โดนกูแน่แค่นั้นแหละ
โอ้ยพี่จะเริ่มแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยถ้ากูแยกโอ้โหไอ้บอยเราเจอกันอีกแล้วไอ้บอยกูจะเอาคนนี้อย่าแย่งกูแล้วอย่าเพิ่งตีกันนะบอยกูจะ
ไม่เอากู
ไอ้บอย
ไม่
ไอ้
ไปอย่า
กูฆ่ามาได้
ไปละอย่าทำอะไรกูอย่า
กูไม่ทำอะไรมึงเลยอ่ะแต่กูได้คนเมื่อกี้มันกูขึ้นมันขึ้นว่ากูฆ่าได้ ไปแล้วโอเค อ่ะโอ้ย ไปแล้วไปแล้วหาของต่อมาในกล่องนี้มีอะไรก่อโซ่กับรองเท้าโซ่อ่ะเอาอาหาร แล้วก็ รองเท้าโซ่ตอนนี้เราขาดหัวกับเสื้อ ต้องจำไว้หัวเสื้อ โอเคโซ่กากทิ้งไปเราขาด
ขาดใจอะตอนเนี้ย
หัวกับเสื้อเอาใจเราไหมล่ะไอ้
ไม่เอากิกะ
แต่ตอนนี้ตรงกลางน่าจะมีเยอะนะเราไม่ไปตรงกลางวะ แต่ว่าเราลองมาสำรวจแบบว่าดีกว่าเอาจริงแบบมันก็ไม่ได้ใหญ่ทุกคน แต่มันก็ไม่ได้มันน่าจะหาคนไม่ยากหรอกแต่ที่แน่ตรงกลางเยอะแน่นอนดาบดาบทองโอเค นี่ไงกางเกง อ่ะดาบ นี่ไงเสื้อกับกางเกง โอเค แล้วก็มาไว้ตรงนี้หัว แล้วก็กางเกงมีแล้วแล้วก็เสื้ออ่ะ กางเกงทิ้งไปเสื้อทิ้งไปหัวได้แล้วมาแล้วตัวนี้มีคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรฮะเอ้ยไอ้นี่ว่ายน้ำอยู่
รู้มันดิ
ไอ้นี่มันแย่งกูอีกแล้วไอ้บอยไอ้ของกู
รู้มันไปถอยแยกได้เดี๋ยวเขาคิดว่าเราคอทีมมัน
อ้าว โอเค <laughs> โอ้โหไม่คิดเลยจริงๆอันนี้เรามีเสื้อเกราะโซ่เฮ้ยมันแย่งของกูเสื้อเกราะ
อันนี้ตัวกู
ทอง เฮ้ยของกู
มึงเอามึงต้องตีอ่ะมึงเข้ามากูตีอ่ะ
อ้าว ยังไม่ได้เข้าเลยออกแล้ว ออกแล้วก็ได้ไหนแต่กูก็ได้เสื้อเกราะทอง ไหวอดไม่ได้ตีกูหรอก
เดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวแม่อะไรมึงก็ตายตอนกูข้ามอยู่ดิ
ไปแล้วกูไม่เจอกูหรอกไปไกลๆแล้วไม่เห็นกูหรอก
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามึงจะยิ้มสักเท่าไหร่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวร้องไห้
มาผมว่าได้เวลาไปตรงกลางอีกแล้วตรงกลางมีคนไหมเนี่ยกูหาคนไม่เจอแล้วเฮ้ยเห็นชื่อใครแวบๆชื่อคนบอกว่าตรงกลางตรงนั้น ใช่หรอวะ ชื่อ KYO Y A เอ๊ะชื่อคนเลยเหรอวะเฮ้ยใช่เนี่ยเจอคนแล้วว่าไงเพื่อนเฮ้ยคนนายจะวิ่งอยู่ไหนเฮ้ยนาย มึงว่ายน้ำเหรอ เรียบร้อยตาย ได้คนแล้วได้กล่องไปด้วยแล้วก็ใส่รองเท้ามาเลยครับ ดาบเหล็กกับดาบทองดาบทองดีสุดมาตอนนี้เหลือแล้วกี่คนมันไม่ได้มองเมื่อกี้อันนี้ไฟเช็ค
กูจะพอละ
อ่ะ ฮะ
กูจะโปกูจะโป
โปรอะไร
กูจะโป
professional โปรอะไรฮะ
มันไปวิ่งเร็วมาก
<laughs> ฮะโปรอะไร
มันบินได้ด้วย
<laughs> ฮะอะไรบินได้ไหน
มันโปรบินได้วิ่งเร็วมาก
ฮะอยู่ไหน
ช่วยด้วย
ไหนมึงอยู่ไหน <laughs> โปร
กูวางจูอยู่ในป่ามันทำอะไรกูไม่ได้
ใช่เหรอกูเชื่อดิปะเนี่ย
มันบินติดต้นไม้ กูตา
ฮะ
ย
จริงเหรอกูเชื่อดิปะเนี่ยไหนอยู่ที่ไหนเกมมันจบหลังจาก3
โลกา
นาทีอยู่ไหนกันเนี่ย
กูจูอยู่
นี่ เสียงแถวนี้ออกจากเกมนี้โอ้โหมีคนโดดออกไปจริงแสดงว่ามีโปรจริงเหรอ เฮ้ยน่าจะเห็นชื่อแล้วแสดงว่าอยู่เอ้ยทำไมชื่อ
กูตาย
เขาขยับเร็วจังเลยอ่ะเฮ้ย อันนี้เจอแล้วไหนจริงเหรอโอ้โห ไอ้บอ
มันชื่อแฮกเกอร์มันชื่อแฮกเกอร์ไอ้นะจุกไปจุกไปจุกไป
ย ไอ้ เห็นที ไอ้ตีมันสิไอ้บอยมึงเข้าตีมันสิไอ้บอย
เรียกกูลงมามึงเรียกกูตีอะไร หนีไป
มึงไม่ตีมันหรอวะ จุดมัน
มึงจะมาหาไปเหรอ
ไอ้มันรู้แล้วโอ้โหเฮ้ยมันมีเร็วเหลือเกินไอ้บอย
ลงมาลงมาลงมาดิ
ไอ้บอยตีมันตีมันเร็วเฮ้ยกูว่าเราชนะกูจะเพิ่มตัวมึง
ลงมาลงมาลง มันดับเพื่อนหัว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 
โอ้ ชนะได้ไหม โอ้โหถูกแฮกเกอร์ทีมสองค่ะ เราแพ้แล้วเนี่ยโอ้โห เราไม่เหลืออะไรแล้วบอยกูกดเกินไปเพื่ออะไร เราเจอแฮกกันเนี่ย
แร
ครับ
ง
ทุกคนครับถ้าเวลาหมดมันอาจจะเอามารวมกันไหนรอเวลาหมดที่จะทำอะไรไหนมันจะบินหาผมเจอไหมถ้ามันแฮกจริงอ่ะนั่นไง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 กูเห็นแล้วกูไม่ได้ตาฟ้าใช่ไหมนั่นน่ะ
มันบินไปแล้ว
นั่นไงบอย
มันวิ่งมันวิ่งแต่มันบินมาหามึงหนีแล้ว
เฮ้ย นั่นไงไอ้บอยมันขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมันมองหน้าเอ๊ะมันเห็นกูวะ ไอ้ มันขึ้นมาแล้วกูจะลงไอ้บอยมึงดูดิไอ้
มึงลงน้ำตื้นมึงลงน้ำตื้นมึงตายนะ
ตายเลยนะไอ้บอยอ้าว นั่นไงโอ้โหมันรวม
รวมเหรอ ว้าว
ไอ้บอยไอ้บอย ไอ้บอ
เฮ้ยหนีเข้าตายอ่ะมันฆ่าลงเข้า
ย ไอ้บอ
ลงเข้า
ย โอ้ มันว่ายน้ำทำไมอ่ะมันจะเอากูไปจมน้ำตายเหรอ
มึงจะมาตกมึงจะมาตกเลยมึงจะมาตก
อ๋อได้เลยว่าไง ฮะมองหน้าทำไมฮะ
นี่แหละจังหวะนี่แหละมันไม่ใช่จังหวะง่ายๆด้วย
อย่า อย่าเย่กูชนะแล้วเย่ ฮะ ฮะ
อย่าบอกนะว่า
มันไม่มันตรงนี้มันเป็นน้ำมันตกน้ำมันตกน้ำไม่ไหวมันจะไม่ตาย มันตกน้ำไปไหน มึงตายสิวะ ไอ้บอยไม่ตาย มันให้ไก่กู
งั้นมึงก็ตายแล้วเถอะ
เอาโอ้โหมันกินไก่มันดอบไก่กูเหรอฮะมึงทำอะไร
เป็นแฮกเกอร์ใจดีซะด้วย
มึงฆ่ากูเถอะกูอยากตายแล้วกูยอมก็ได้
มึงเอามึงจุดไฟเผาตัวเองตายเลยไหม
ไม่เป็นไรกูตายก็ได้เพื่อนมึงไม่ต้องดัดไม่ต้องวายน้ำให้กูนะ
เออ ไม่ต้องมาช่วยมึงช่วยไปเลยฆ่าตัวตายแม่งเลยเออ
ให้กูตายเถอะกูยอมแล้ว
ขอให้มึงภูมิใจการชนะของมึงในการแฮกเราด้วย
มันพิมพ์ว่า what มึงยังจะ what อีกเหรอ
โดนเดี๋ยวมึงโดนกู
โอ้โหขนาดมึงแค่มึงยังได้ที่สอง ไอ้บอย ขนาดมันแฮกได้ที่สองไอ้บอยมึงได้ที่หนึ่ง
เออ
โอเคทุกคนก็มานี้ก็เราสลับ survival game นะครับก็ถือว่าสนุกมากเลยเนาะก็ถ้าใครอยากเล่นเกม BlockManGo นะครับก็อย่าลืมนะครับก็สามารถเอาเลยผ่านตั้งได้คลิปผมได้เลยนะครับหรือจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุนเนาะก็สามารถได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับผมแล้วก็อย่างที่สำคัญนะครับก็คือคนรับนะครับก็สามารถดูได้ผ่านได้คลิปผมนะครับหรือว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์ปักหมุนเนาะ
ก็ใครที่ไม่หัวใช่ลืมกดแล้วใครอยากให้เล่นอีกคอมเมนต์ไว้เจอคลิปหน้าบาย